เริ่มจากวิธีที่หนึ่งก่อนหมุนซ้ายให้สุด หมุนไปเรื่อยๆเลยค่อยๆหมุนนะตอนหมุนไม่ต้องไปนับรอบค่อยๆหมุนไปค่อยๆหมุนหมุนไปให้สุดเลยสุดนะเวลาคืนต้องคืนกลับให้โลโก้หงายมาสองครั้งเพื่อให้พวงมาลัยตรงแล้วตรงนับหนึ่งนับสอง วิธีที่สองตอนนี้ให้น้องนวลหมุนพวงมาลัยขวาไปหนึ่งรอบ จบแบบนี้ก่อน ชะโงกศีรษะออกไปดู
ล้อเอียง
เวลาคืนคืนกลับมาทางซ้ายหนึ่งรอบ ชะโงกดู เราตรงไหม ถูกต้อง วิธีที่สามจะต้องขยับรถโอเคนะปล่อยเท้าขวาออกมาจากแป้นเบรกอย่างช้าๆแล้วมองหน้ารถหยุด หน้ารถตรงหรือเอียง
เอียง
เอียงด้าน
ด้านซ้าย
ถูกต้องจบที่พวงมาลัยตรง ล้อรถไม่ได้ตรงเสมอไป หน้ารถไปทางด้านไหนครับ
ซ้าย
หมุนขวา อันนี้คิดว่าล้อหน้าจะตรงยัง ปล่อยเบรกครับ หน้ารถก็จะไปตรงๆหยุด